สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลองเทิร์ม วันนี้ผมมากินข้าวเช้าที่ตลาดล่างในตัวเมืองนครปฐม ส่วนใหญ่จะเป็นร้านที่ผม มาซื้อของประจำ มาลองดูครับว่ามีร้านอะไรกันบ้าง
อย่างนี้ก็ถือว่า
ไปครับ เริ่มต้นที่ร้านแรกเลยครับ ร้านทองดี
ได้ค่ะ1 2 3 120กับข้าว150
เปิด
150อันนี้100นี่กะปิที่หนึ่ง
ครับ
ปลาทูไหมคะปลาทูปลาทูปลาทูไหมคะ
ปลาทู
ตัวไหมคะ
ด้วยครับด้วยครับ
ปลาทูตัวหนึ่ง
เมนูสำหรับเช้านี้ผัดเผ็ดปลาดุกน้ำพริกปลาทู และต้มข่าไก่ ใช้เวลาไม่นานก็เรียบร้อยครับ เดินมาไม่ไกล เจอร้านขายข้าวเหนียวหน้าปลา ก็เลยซื้อมาสักสองกล่อง
เอาสองกล่องเลยมีสองกล่อง
สองกล่อง
แล้วมาต่อที่เต้าหู้ทอดร้านตั้งฮะเส็ง
มากี่ที่คะ ไม่ใช่หนูจะใส่นี่หรือใส่นี่
เต้าหู้3ชิ้นครับ
ทานนี่หรือกลับบ้าน
กลับบ้านครับ แต่ไม่รู้ว่าติดป่ะเมื่อกี้ ไม่มั่นใจว่าติดป่ะ
เลี้ยวแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าตลาด ไปซื้อปอเปี๊ยะสดกันดีกว่าครับ
โหทิ อิ่มเลยเนาะ ถ่ายแล้วนี่ไงอยู่ที่อกไง
เออ
ถือว่าเร็ว
ว้าวไม่ขาย
งั้นเดี๋ยวไปไอ
คนละครึ่งค่ะยำปลาดุก
อ่า
แต่ถ้าวันไหนผมอยากกินข้าวหมูแดงก็ต้องร้านนี้ครับ แต่สำหรับวันนี้ แวะมาซื้อปลาดุกย่างหน้าร้าน
อ่อนอ่อนกด
ไม่หายากจัง
ออกจากเข้าไหน
ไม่
เออ แต่เขาพูดจาดีนะ แต่ตอนนั้นคนขายไม่ได้คนนี้นะ
แวะซื้อข้าวหลามติดไม้ติดมือกลับบ้านดีกว่าครับ
แค่นี้นะคะ
ค่ะ
บะจ่างไม่เอานะคะ
ไม่ใช่
ขนมจากก็มีนะคะ
ขอติดสแกน
100
ติดแต่บงติด
อันนี้คนละ
นะคะ
ไป อ๋อน้อง
เดี๋ยวนั่งรอเครื่องดื่มสักครู่นะคะ
อ่า ก็เดี๋ยว ดูได้เสร็จนะ
ร้านนี้ร้านขายขนมบ้าบิ่น ต่อคิวรอ
อ้าวได้เว้ยได้
เดี๋ยวแวะซื้อกล้วยทอดเจ้าประจำก่อนดีกว่าครับ
ได้สิ
30ดีกว่า เอา30ค่ะ
เดินมาช้าก็หมด
อืมเดิน ค่ะ
ครับ
เสร็จภารกิจแล้ว กลับบ้านกันดีกว่าครับ
เวลาข้ามถนนอย่า
สุดท้ายท้ายสุด
อ๋อแล้วคนละครึ่งด้วย
แวะซื้อหมูสะเต๊ะกลับบ้านซะหน่อย
เอา
ถ้ากินหมูสะเต๊ะผมก็มาร้านนี้ครับ
ชุดละ100
ปฐมโภชนาแถวมาลัยแมน
ครับ
ขายคุ้มค่าที่ไหมเนี่ย ยำอะ
โอ้แม่งหน่อยเดียวเอง ยำไข่เยี่ยวม้าลูกเดียว20ยำกุ้งสด20มีอยู่สองตัว
ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับพี่ครับครับ
สวัสดีครับ
Long term เดินทางไกลไปกับเรา Long term ไม่รีบไม่เร่งแค่ตามใจ Long term คือชีวิตที่เราเลือกไว้ ปล่อยใจลอยไปบนเส้นทาง ทะเลภูเขาหรือเมืองใหญ่ รถยนต์คู่ใจไม่เคยทิ้งกัน